วัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวันพุธที่ 7 กันยายนนะครับ 2565 นะครับผมมี UCL มาวิเคราะห์อีกแล้วนะครับผม 8 คู่นะครับนัดแรกของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 กลุ่ม A B C D นะครับเริ่มจาก กลุ่ม A ครับอาแจ็กกับเรนเจอร์ อาแจ็กซัมสเตอร์ดัมกับเรนเจอร์หรือว่าก็เป็นกลาสโกเรนเจอร์เดิมนะครับก็ วันนี้ครับอาแจกเหนือกว่าเรนเจอร์ประมาณ1 ถึง 1 ครึ่งสเต็ป1 ถึง 1.5 นะครับก็ เสียวๆเหมือนกันครับว่าแจกจะ ยิงไม่ขาดหรืออาจจะไม่ชนะหรืออาจจะแพ้คาบ้าน แต่ผมว่าลองลุ้นซะหน่อยนะลองเม็ด2ดูนะครับมีสิทธิ์ยิงถึงตรงนั้นชี้ไปที่อาแจกครับส่วนคู่ต่อมาครับนาโปลีกับลิเวอร์พูลนาโปลีกับลิเวอร์พูลก็ลิเวอร์พูลไปเยือนเนี่ยเหนือกว่าประมาณครึ่งดอก ก็ต้องบุกชนะให้ได้แต่ผมว่าทำไม่ได้น่าจะได้แค่เสมอหรือดีไม่ดีแพ้พ่ายกลับออกมานะครับมันชี้ไปที่เจ้าถิ่นครับนาโปลีซึ่งเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีด้วย ฤดูกาลนี้ ผมต่อไปครับกลุ่ม B แอตเลติโกมาดริดกับปอร์โตผมว่าแอตมาดริดเหนือกว่าประมาณครึ่งถึง1สเต็ป ชี้ไปที่ทีมตันแอตมาดริดครับดูแล้วแอตเลติโกมาดริดมีสิทธิ์เบียดชนะปอร์โตเก็บ3คะแนนนะครับส่วนอีกคู่ครับคลับบรูชกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าประมาณ0 ถึง 0.5 ก็คืออยู่ที่ 0.25 ใช่ไหม ก็ ดูแล้วชี้ไปที่ เลเวอร์คูเซ่นครับจะบุกไปเบียดชนะคลับบรูชได้เป็นอย่างน้อย นะครับก็เบียดให้ได้ก่อนเถอะเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีครับแค่ชนะได้ก็เก่งแล้วสำหรับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังจากเยอรมนีครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าคลับบรูชไม่ธรรมดามีซิโมมาโยเล่อดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเฝ้าเสาอยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสนุกแน่คู่นี้
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารให้ถูกประเภท และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือบัตรผู้สูงอายุเมื่อร้องขอ กรณีตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภท เจ้าหน้าที่จะริบบัตรโดยสารไม่คืนเที่ยวเดินทาง และปรับเป็นจำนวน 20 เท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
โอเคต่อนะครับผมมามีประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับอันนี้มาดูกลุ่ม C กันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับวิโตเรเพเซ่น บาร์ซ่าชนะแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหนือกว่าเพเซ่นถึง3ดอกต้องยิงให้ได้3ดอกเป็นอย่างน้อยยิงไม่ถึง เซ็ง แต่ถ้ายิงถึงก็สบายตัวไปผมว่าลุ้นยิงให้มันขาดไปเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นชี้ไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับเล่นในคัมป์นูดูแล้วไม่น่ามีปัญหายังไงมันชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่รอดอกที่4แค่นั้นเองว่าจะยิงได้ไหมชี้ไปที่บาร์เซโลนาครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับอินเตอร์มิลานเนี่ยแหละครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็งูใหญ่เจอกับเสือใต้คู่นี้เป็นโรคอะไรไม่รู้ช่วงหลังๆ ถ้าใครเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นแพ้ เพราะฉะนั้นวันนี้อินเตอร์เป็นเจ้าบ้านผมว่าอินเตอร์ไม่รอดและบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าแค่ครึ่งดอก ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปเฉือนชนะ อินเตอร์มิลานได้แบบวุดวิดครับ แล้วก็กลุ่ม D ครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอดีตแชมป์ยูโรป้าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แชมป์เก่ายูโรป้าละทีมแชมป์ยูโรป้าทีมล่าสุดเลยเนี่ย ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่า ของคริสเตียโนโรนัลโดแต่ตอนนี้โรนัลโดไม่ได้อยู่สปอร์ติ้งนะครับก็แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับสปอร์ติ้งใช่ไหมแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าสปอร์ติ้งประมาณครึ่งดอก ชี้ไปที่เจ้าถิ่นนะดูแล้วยังไงแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อย นะครับอยู่อินทรีแดงดำไม่มีผิดหวังอยู่แล้วส่วนคู่สุดท้ายครับสเปอร์กับมาร์เซยคู่นี้เพื่อนรักมาเจอกันเอง อันโตนิโอคอนเต้กับอิกอร์ตูดอร์อดีตนักเตะยูเว่ นะครับรุ่นแทบจะรุ่นราวคราวเดียวกันเลยเดียว นะครับก็ต้องมาเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็เกมนี้นะ ก็ต้องมาดวลกันระหว่างสเปอร์กับมาร์เซยหรือ OM ไก่กับ มาร์เซยไก่กับ OM เนี่ยใครจะแน่กว่ากันซึ่งผมมองว่ามาร์เซยเป็นรองอยู่เยอะมากๆไก่ต่อเหนือกว่าประมาณ1 ถึง 1.5 สเต็ปเลยฮะโอ้ดูแล้วมาร์เซยแพ้ก็แพ้ไม่ขาด
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้า BTS ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, BTS SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system, as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
โอเคครับก็ ดูแล้วมาร์เซยแพ้ไม่ขาดดีไม่ดีมีสิทธิ์บุกมาเสมอหรือบุกมาชนะสเปอร์ได้เลยทีเดียวงั้นชี้ไปที่โอลิมปิกมาร์เซย ทั้งหมดนี้ก็คือ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันประจำวันนี้วิเคราะห์แชมเปี้ยนลีกกันแบบเต็มอิ่ม8คู่รวดนะครับผมก็ถ้ามีเสียงขัดข้องหรือว่าเสียงแทรกตรงไหนก็ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับผมยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ